กรณีที่คุณธรรมนัสนะฮะถาม เรียกว่าถามเลยแซว ในการที่งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลนะว่าคุณอนุทินดูแลหลายพรรคอยู่เนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังไง
คือเรื่องนี้ในทางการเมืองเนี่ยพูดกันมาพอสมควรแล้วคือการที่ร้อยเอกธรรมนัสมาพูดว่าคุณอนุทินดูแลคือพรรคร่วมตอนนี้มันมีทั้งหมด11พรรค แต่คุณธรรมนัสบอกว่าจริงๆแล้วมันมีเข้ามาร่วมแล้วเนี่ยเหมือน20กว่าพรรค ซึ่งคุณอนุทินดูแลอยู่เหมือนพรรคเล็กอะไรทำนองนี้นะครับในขณะที่คุณอนุทินก็แซวกลับไปว่าเอ๊ะคุณพรรคของพลังประชารัฐก็คุณธรรมนัสก็ได้ยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรทำนองนี้ครับว่าเป็นพรรคประชาเพื่อไทยเดี๋ยวผมจะมาถอดรหัสว่าไอ้ที่แซวกันเนี่ยมันพอมีมูลความจริงอยู่ไหมยังไงคือทั้งคู่นะครับออกมาพูดภายหลังว่าเป็นการแซวกันในทางการเมืองแต่ว่าเวลาเขาแซวกันในทางการเมืองเนี่ยในช่วงสถานการณ์อย่างเนี้ยมันสามารถถอดรหัสหรือมันสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์พิจารณาได้ว่าไอ้มันมีมูลความจริงอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับมาถึงวันนี้พรรคร่วมรัฐบาลจริงๆมันมี11พรรคนะครับพรรคฝ่ายค้านก็มี7พรรครวมแล้วประมาณสัก18 17พรรคการเมืองนะครับ ทีนี้เนี่ยพอคุณธรรมนัสบอกว่า20เอาตัวเลขมาจากไหนก็เป็นพรรคใหม่ที่มีการตั้งเตรียมกันเอาไว้เนี่ยก็คือว่าวงการการเมืองเวลานี้เขาคุยกันแบบนี้ก็คือว่าวันนี้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ทุกคนคาดหมายว่าอาจจะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลได้ในครั้งหน้าหรือถ้าเกิดเหตุการณ์พลิกแพลงทางการเมืองในช่วง3ปีเนี่ยคุณเศรษฐาลงจากอำนาจไม่ว่าด้วยวิธีการทางการเมืองเทคนิคทางการเมืองอะไรก็ตามเนี่ยคนที่จะขึ้นมาขัดตาทัพหรือมาแทนอย่าเพิ่งขัดตาทัพเลยไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่ใช่คุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยนะมันจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณอนุทินมันโดดเด่นขึ้นมาหลังจากที่สวเนี่ยนะครับเขามองว่ามาจากสายสีน้ำเงินจะเป็นส่วนใหญ่ฉะนั้นเนี่ยเมื่อสวเนี่ยแม้ว่าจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแต่สวสามารถกำหนดเรื่องขององค์กรอิสระได้เลยทำให้องค์กรอิสระเนี่ยถูกมองว่ายังไงเนี่ยถ้าสวสายสีน้ำเงินขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำให้การเมืองนะองค์กรอิสระต่างๆพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยอาจจะเทไปข้างคุณ อนุทินฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยวันนี้สสเนี่ยเขาพูดกันเยอะในสภายังไงเลือกตั้งข้างหน้าหรือไม่ในช่วงที่วิกฤตทางการเมืองถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาพร้อมไปหาคุณอนุทินในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับการเลี้ยงดูปูเสือกันในทางการเมืองสสหลายคนวันนี้เขาวิ่งไปหาคุณอนุทินก็เยอะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะผิดหวังจากพรรคเพื่อไทยแล้วไปอยู่พรรคคุณอนุทินถามว่าทำไมต้องไปอยู่พรรคคุณอนุทินเพราะพรรคของคุณอนุทินเนี่ยนะต้องอย่าลืมว่าเขาคุมมหาดไทยมหาดไทยเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสสลงพื้นที่อะไรอะไรในจังหวัดเยอะแยะไปหมดฉะนั้นเนี่ยงานในพื้นที่การประสานงานการช่วยเหลือการอะไรต่างๆเนี่ยคุณอนุทินก็สามารถที่จะบริการในทางการเมืองให้กับสสเหล่านั้นได้ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอนุทินได้ดูแลสสไม่ว่าจะเป็นพรรคที่จะจัดตั้งขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นสส พรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลถ้าเกิดการยุบกันเกิดขึ้นซึ่งคาดว่าจะไม่สิงหาก็กันยานี่แหละครับทุกคนก็หมายว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบอาจจะมีสสส่วนหนึ่งไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ก็ไปอยู่พรรคเล็กไปก่อนคืออาจจะไม่ให้น่าเกลียดมากก็อาจจะย้ายไปอยู่พรรคเล็กเพื่อเข้ามาอยู่กับรัฐบาลมาอยู่ในมุ้งของคุณอนุทิน รู้กันหมดคุณธรรมนัสก็เลยอัดแซวในทำนองว่าไอ้คุณอนุทินตอนนี้โอ้ยดูแลพรรคเยอะแยะไปหมดไอ้ถามว่าในทางการเมืองเนี่ยคุณอนุทินออกมาสารภาพได้ไหมไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้แต่ในวงการการเมืองเขารู้กันนะครับว่าคุณอนุทินกำลังเนื้อหอมในลักษณะเช่นเดียวกัน ในทางกลับกันที่คุณอนุทินเซลกลับไปยังร้อยเอกธรรมนัสว่า ก็พรรคพลังประชารัฐตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าได้เป็นพรรคประชาเพื่อไทยคำว่าประชาเพื่อไทยคือหมายความว่าสมาชิกในพรรคพลังประชารัฐไปสังกัดอยู่กับพรรคเพื่อไทยก็คือร้อยเอกธรรมนัสนั่นแหละคือร้อยเอกธรรมนัสเองอาจจะอยู่ภายใต้เพื่อไทยไปอยู่ภายใต้คุณทักษิณเพราะว่าได้คุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยปกติใครมาเฉียดฉิวไม่ได้มันจะต้องเป็นพรรคของเพื่อไทยคุณสมศักดิ์ก็จองใครต่อใครในเพื่อไทยก็จองแต่เขาให้คุณร้อยเอกธรรมนัสฉะนั้นเนี่ยมันถึงคุณอนุทินเลยแซวกลับไปว่าพรรคประชาเพื่อไทยฉะนั้นไอ้คำแซวที่ว่าเนี่ยมันมีมูลความจริงในทางการเมืองฉะนั้นก็ต้องจับตามองนะครับว่านี่แหละครับ การเมืองเนี่ยตอนเนี้ยแม้ว่าดินเนอร์จะดูมีความสุขราบรื่นกันจะเป็นหนึ่งเดียวกันในทางการเมืองแต่นี่เป็นละครฉากหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องร่วมมือกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเพิ่มเติมรายจ่ายงบประมาณนะครับเพื่อเอานำไปใช้ดิจิทัลอะไรต่างๆโครงการอะไรต่างๆส่วนใหญ่ในเรื่องงบประมาณเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขวางกันละเพราะทุกคนก็แบ่งชิ้นส่วนกันไปแบ่งเค้กกันไปดูกันไปอะไรต่างๆแต่มันจะไปสำคัญตรงที่ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเดี๋ยวจะเกิดขึ้นไม่เดือนสิงหาก็กันยานี้นะครับตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นบทต่อรองทางการเมืองที่สำคัญก็เป็นได้นะครับ